แล้วนะคะ
ออกแนวตัวนี้อ่า Mazda สองนะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบห้า นะคะ ตัวนี้นะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ ตัวนี้เนาะ ราคาพิเศษในไลฟ์สดของเรา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้เนาะ
มาดูกันว่านะคะรถคันนี้จะสวยแค่ไหนนะคะเป็นปีสองพันสิบห้า
อือหือ
นะรถสวยนะคะตัวนี้นะคะรถสวยตัวท็อปสุดเลยคันนี้จะท็อปสุดแล้วมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะพาดูไม่มีตำหนิแม้แต่สีรอยสีผิวสีเดิมๆบางๆบางๆให้เห็นเลยนะคะคันนี้
ใช่ค่ะ เดิมๆบางเลย ค่ะ
นะคะ
อ่า มาดูที่ที่ยางกันเลยเนาะ แม็กเดิมเลยนะ แม็กออกจากศูนย์
ส่งเท่ากัน
ส่งเท่ากันค่ะ
ส่งเท่ากันไปเลย
นะ ตัวนี้แม็กจากศูนย์นะคะ แม็กเดิมๆเลยนะ โลโก้มาด้าสวยงามเลย และที่สำคัญยางค่ะพี่ขวัญ ยางใหม่
ยางยี่ห้อ โอ้ไม่ต้องไม่ต้องไปเปลี่ยนยางนะคะคุณลูกค้า
นะ ยางของบิสโตนนะคะ ใหม่เลย
ยางอย่างดีแล้วนะคะบาง
อย่างดีเลย
บางคนเขาบอกว่าพี่ทำไมเหมือนไม่มีดอกยางยี่ห้อ Bridgestone เขาจะเป็นแนวแนวแนวยางแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะมันจะเหมือนล้นๆ แต่มันไม่ล้นนะ ดอกยางยังอยู่ครบหมดนะคะตรงนี้
เช็คได้นะคะเช็คได้นะคะอ่า
พี่ขวัญดูไฟท้ายค่ะ
ใหญ่
สวยไหม
และที่แน่ๆแยกสองนะคะเนื่องจากเวลาเปิดเปิดฝาท้ายขึ้นไปสองก้อน
สวย แยกสอง เป็นสองท่อนสองก้อนนะคะตอนนี้นะ
นะคะเป็นไฟทับทิมนะคะตัดกัน
ค่ะ ท้ายสวยอ่ะนะคะ ท้ายสวยมากเลย ไฟเบรกชัดเจนนะ สามดวงชัดเจนเลยนะคะ ตรงนี้เนาะ เล็กพริกขี้หนูจริงๆพี่ขวัญนะ ที่สำคัญมีแผ่นยางแผ่นรอง กันเลอะกันเปื้อนใช่
เวลาเช็ดน้ำไง จากศูนย์เลยนะอันเนี้ย
จากศูนย์นี่ของมาด้าเลยค่ะ
ของมาสด้าเลยนะคะ
ค่ะไม่ได้ซื้อใส่ไม่ได้แต่งเพิ่มมานะ มาจากศูนย์เดิมๆใช่ค่ะ
เดิมๆจากเจ้าของเลย
นี่เลยค่ะ สวยนะ แล้วรองด้วยไม้อัด
รองพื้นอีก
อีกชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งอ๋อ
ค่ะ นะคะ
คันนี้มั่นใจเลยว่าเปิดขึ้นมาไม่มีน้ำรองแน่เลยเพราะว่าเพราะว่ามันหลายชั้นแล้วนะคะคันนี้
ตรงนี้ใช่ ไม่มีแน่นอนจ้ะ ค่ะนะคะตรงนี้นะมีสเกิร์ตสวยงามเล็กๆสวยงามเลยนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูด้านในเลยเพื่อความ กระทัด
ตัวนี้นะคะ
น็อตน็อตนี่ซูมเข้าไปได้เลยนะคะไม่มีแกะไม่มีขันไม่เปลี่ยนประตูไม่มีอุบัติเหตุ
จ้ะ อ่ะ เดิมๆเลยจ้ะ เดิมๆบอกได้เลย
ซูมได้ทุกมุมจริงๆเลยนะคะ
นะ สวยงามจริงๆนะคะ ตรงนี้นี่เลยนะ เหมาะบายภายในนะ
น็อตไม่มีขยับรถบ้านแท้ๆเลยคันนี้ใครอยากได้รีบมาจับจองเลยนะคะ
จ้ะ อือหือ จ้ะ เบาะเป็นเบาะหนังนะเบาะหนังดูดิเบาะทรงสปอร์ตสวยงามเลย
รีบมาจับจอง เบาะหนังเลย
นั่งสบายพี่ขวัญตะกี้ยังเป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ
นั่งสบายนะคะส่งอยู่ห้าพัน กว่าบาทนะคะตัวนี้
ค่ะ ห้าพัน กว่าบาทนะคะ ผ่อนนานๆ แปดสิบสี่ งวดนะคะ ตัวนี้เกียร์ดูเกียร์นะเขาจะตั้งคอนโซลขึ้นมาเป็นแบบสบายนะแบบอืมเป็นแบบ modern อะแบบสมัยใหม่ ปกติเกียร์จะอยู่แถวเนี้ยอ่ะนะคะ ตรงนี้หัวเกียร์จะอยู่แถวนี้ แต่อันนี้อยู่ข้างบนยกขึ้นมาเป็นทรงแบบสปอร์ตมันรถยุโรปเลยนะคะ ตรงนี้เนาะที่สำคัญนะคะอ่ามีปุ่ม control ควบคุมอยู่ที่พวงมาลัยนะคะ มี volume นะคะ ตรงนี้เนาะกดได้สามารถกดแล้วไม่ต้องยื่นมือไปกดตรงตรงอ่าหน้าปัดตรงนี้ใช่ค่ะ
สั่งการทางพวงมาลัยได้เลย
กดได้เลยนะอยากอะไรยังไงเนาะมีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ
สวยงาม
ตัวนี้เนาะเป็นตัวท็อปของรุ่นนี้เลยนะคะ ตัวนี้เนาะ
ทุกมุม
ข้อดีของเบาะหนังคือทำความสะอาดง่ายเนาะพี่ขวัญเนาะ
ใช่โดนน้ำโดนอะไรเช็ดได้ง่าย
เวลามันเลอะ ใช่กาแฟกาแฟนะทุกวันนี้ทุกคนต้องจิบกาแฟในรถกินกาแฟในรถชีวิตประจำวันต้องมีกาแฟตอนเช้า
อืม
นั่งนะแวะปั๊มซื้อกาแฟมาแก้วตั้งเอ้ยขับรถอยู่กินไปด้วยหกเช็ดทิชชู่เช็ดสะอาดผ้าเช็ดสะอาดเลย
ใช่ค่ะ
ง่ายเลยนะคะ ตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากัน
ใช่ค่ะ ด้านหน้านะคะไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ
ค่ะ อือ ฮึ จ้ะ
เดิมๆจากศูนย์ทุกมุมทุกช็อตเลย
เดิมๆเลยนะตัวนี้เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ Mazda Mazda สอง เนาะตัวนี้ปีปี สองพันสิบห้า นะ
ไม่อืดนะคะ
ใช่ เครื่อง
ขับได้เลยไม่อืด
หนึ่งจุดห้า เครื่อง หนึ่งจุดห้า พอๆกับรถเก๋งขนาดกลางๆเลยนะ
ใช่
นะคะ ตรงนี้เนาะเป็นเครื่องดอทสิบหก
กระเถิบจะ
วาล์วนะคะ ตัวนี้นะคะ
วันนี้พี่ขวัญกับพี่เดือนขอลาก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า